เล่นคุกกี้รันคิงดอมให้เก่งระยะยาวด้วยทฤษฎีคาดเดาอนาคต วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อพิเศษอย่าง การเล่นคุกกี้รันให้เก่งในระยะยาวได้ยังไงด้วยทฤษฎีคาดเดาอนาคต โดยทฤษฎีนี้นะครับผมใช้มาตั้งแต่เล่นเกมแรกๆเลยนะ โดยที่อย่างเพื่อนๆรู้กันนะครับว่าในการเล่นเกมคุกกี้รันมันคือเกมฟาร์ม เพราะฉะนั้นก็คืออ่าพวกทรัพยากรการบริหารสิ่งต่างๆ วัตถุดิบต่างๆนะครับ เก็บเกี่ยวทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด อันนี้คือพื้นฐานของการเล่นเกมนี้อยู่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ไปดูในคลิปละสุดยอดระบบหมุนเวียน Ecosystem ที่ผมทำไว้แล้วได้เลยนะครับ อันนั้นก็คือพื้นฐานในการที่แบบทำให้เรามีทรัพยากรในการต่อสู้กับ คู่ต่อสู้คนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหรือสายเติมหนักนะครับ ให้มันสามารถไล่ทันกันได้ ทีนี้ ด้วยทฤษฎีพิเศษในการคาดเดาอนาคตนะที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้มันเป็นหลักการที่ผมใช้มาตลอดเลย ก็คือ ในทุกๆครั้งที่ จะมีจะมี patch ใหม่ๆเข้ามานะครับ ผมก็จะวิเคราะห์ทันทีเลยว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะในแต่ละอย่างอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมการอย่างพวกการดองเพชร การเตรียมวัตถุดิบอะไรต่างๆนะครับที่จำเป็นในการอัพ patch เข้ามาอย่างแล้วก็พวกลูกดาวลูกกวาดการ ดองพวกผง skill อะไรพวกนี้นะ หลายๆอย่างก็เป็นสิ่งสำคัญนะนั่นคือทั่วทั่วไปนะครับ ทีนี้การเข้ามาของตัว patch ล่าสุดนี้นะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นครั้งใหญ่ ก็คือหลักๆแล้วจะเป็นระบบ ตัว ดาวปลุกพลังใช่ไหมครับที่ทำให้เราอัพระดับ ดาวสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีกห้าระดับ แล้วก็ยังมีพวก candy วิเศษ
รู้สึกกระหายจังเลย
candy วิเศษนะครับที่เข้ามาของตัวละครสามตัวอย่างแวมไพร์ เอเปโซมันม่วงนะครับ พวกนี้ก็ทำให้เปลี่ยนโลกคุกกี้รันคิงดอมไปทำให้ตอนนี้ในระบบ arena นะครับก็จะมีพวก meta ใหม่ๆทั้งสองตัวที่เป็น candy วิเศษแล้วก็พวกดาวปลุกพลังสูงๆดังนั้นเมื่อระบบต่างๆพวกนี้เข้ามามีบทบาทในเกมนะตอนนี้นะคนส่วนใหญ่ก็จะพยายามสุ่มตู้กาชาใช่ไหมครับในการเก็บ ตัวเศษชิ้นส่วนของระดับปลุกพลังนะของตัวใหม่ๆรวมถึงตัว meta ที่คนนิยมนะ อ่าก็อย่างตัวล่าสุดก็จะเป็นฟีนองเซียใช่ไหมครับ แล้วก็หลายๆคนก็พยายามสุ่มหาพวกแวมไพร์เอสเปรสโซ่อะไรพวกนั้นเพื่อมาใช้งาน แต่ผมจะกำลังจะบอกคุณว่าเพชรที่คุณมีอยู่ตอนนี้ ถึงแม้ว่าตอนอัปเดตเข้ามาจะมีการแจกนะครับทั้งพิมพ์ตัดเอ่ย รางวัลรางวัลพวกเพชรต่างๆกิจกรรมต่างๆนะครับเข้ามามากมาย เพื่อให้คุณสุ่มไปหาตัวละครพวกเหล่านั้นนะมาปั้นดาว แต่ผมกำลังจะบอกคุณว่าการสุ่มกาชาครับ มันมีความกระจายของตัวต่างๆมากเอาง่ายๆว่าแค่สุ่มให้ได้ระดับ Epic สักตัวก็ว่ายากแล้วแล้วยิ่งมีตัวระดับ Epic อะตอนเนี้ยตั้งประมาณสี่สิบกว่าตัว เยอะมากๆอย่างเงี้ย คุณคาดว่าการสุ่มกาชามันจะไปตกตัวที่คุณต้องการหรือตัว meta จริงๆเหรอครับ การปั้นดาวตัว meta จริงๆตอนเนี้ยฮะผมจะให้เพื่อนๆใส่ใจมาที่โหมด Master มากกว่านะ เพราะโหมด Master เป็นโหมดที่เอาพูดง่ายๆคือมันคือการการันตีตัวเศษปลุกพลัง ของตัวที่ตอนนี้เป็นเมติด meta อยู่ทั้งหลายแหล่นะครับ อย่าง อี พี ที่หนึ่งก็จะมีเอสเปรสโซ่กับทับทิมใช่ไหมครับ แล้วก็ อี พี ที่สองก็จะมีตัวแวมไพร์ ถ้าลุยไปได้ไกลๆอีกนะ พวกตัวที่นิยมก็จะมีเศษให้ให้หากันหลายตัวเลยอย่างเช่น อ่าฉลามเชอร์เบตก็น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ยิ่งตัวแท้งหนาๆด้วยนะ หรือถ้าลุยไปถึง อ่า อี พี ที่สี่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เคลียร์หรอก ก็จะมีทั้งพวกที่เป็นตัว summon อ่าปุ้มปุ้ยน้องแกะเนี่ยก็ น้ำตาลหิมะเอแคร์พวกเนี้ยก็น่าสนใจในการปั้นนะครับ เพราะงั้นแนะนำว่าให้เอา พวกทรัพยากรมาลงในการ master ดีกว่าจะไปสุ่ม กาชาแบบกระจายแบบนั้นนะ มันมีโอกาสได้น้อย และสำหรับตู้ rate epic ปัจจุบันนะ ซึ่งเป็นฟินองเซียเนี่ย ถึงแม้จะมีทรัพยากรเพชรมากแค่ไหน อย่างผมเนี่ยดองเอาไว้อยู่อีกแสนแปดนะ จริงๆก็คือเปิดไปแล้วประมาณแสนหนึ่ง ก็ได้ฟีนองเซีย เนี่ยก็ได้เศษเพียงพอที่จะอัพขึ้นประมาณ สองถึงสาม ดาวปลุกพลังนะครับ แต่ผมก็ยังไม่อัพมันก่อนนะ เหตุผลเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวอย่างฟีนองเซียถึงแม้จะมีความสามารถที่ดีมากนะครับ แต่มันเป็นตัวแท้งอ่ะ การปั้นดาวสูงๆอ่ะต่อให้ได้สิบดาวเต็มนะ ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้มีบทบาทใน arena สูงขนาดนั้น ก็ง่ายๆว่ามันมีผล ประมาณสิบสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะของการเอาแพ้เอาชนะกันนะครับ ทีนี้ที่ผมมาพูดถึงทฤษฎีการคาดเดาอนาคตอ่ะ เพราะว่าในอนาคตมันยังมีตัวที่เป็น epic ที่ยังเข้ามาอีก เรื่อยๆ ซึ่งก็จะมีหลายตัวถูกไหมครับ อ่าตัวล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาเลยก็คือตัวครีมยูนิคอร์น ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสายรักษา ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นตัวแก้ทาง meta แวมไพร์เลยก็ได้ จริงไหม ดังนั้นผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆ พยายามเก็บพวกเพชรเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการสุ่มตอนเนี้ย สุ่มจนหมดตอนเนี้ย อนาคตอ่ะเพื่อนๆอาจจะเจอตัวที่มันดีกว่า อย่าไปพยายามโฟกัสที่คุกกี้ตัวใดตัวหนึ่งนะ จนกว่ามันจะใช้ได้ยาวๆจริงๆ อย่างตัวที่ติด meta มานานๆอ่ะ อ่าอย่างฉลาม หรือว่าพวกบาซูก้าพวกเนี้ยโอเค สามารถปั้นแบบเน้นๆได้เลย ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Mileage นะครับ Mileage เองเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเอาไปแลกหมดนะ อย่างชิ้นส่วนจิตวิญญาณหรือเนี่ยพวกเนี้ยบางทีก็แบบเอาไปแลกเพื่อรีบอัพดาวปลุกพลัง อย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเอาไปแลกตั๋วเนี่ยเพื่อเอาไป เร่งเวลาของตัววัตถุดิบในการทำ candy ก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่ากว่า ซึ่งผมก็จะทำการดอง Mileage เอาไว้เตรียมตัวเอาไว้เร่งวัตถุดิบเฉพาะของ candy วิเศษในชุดต่อๆไปด้วย มาต่อกันที่เรื่องของ candy วิเศษนะครับ candy วิเศษเนี่ยเท่าที่ผมดู concept การเข้ามา ผมเคยบอกไปแล้วว่ามีแนวโน้มว่าจะเข้ามาเป็นลักษณะที่ candy วิเศษของ คุกกี้รอบละ สาม ตัวนะครับ ตามตัวตัวผลึกน้ำตาลที่แยกเป็น สาม สายนะครับ ความเร็ว เวทมนต์ แล้วก็สายพลัง ซึ่งถ้าดูจากจำนวน epic ที่เหลือนะครับ มันก็คือระบบที่ buff ค่าพลังของคุกกี้ตัวเก่านั่นเอง อย่างแวมไพร์ เอสเปรสโซ่ มันม่วง ก็ถูกอัพค่าพลังไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เราก็จะเห็นว่าเป็น meta ของแวมไพร์กับกับเอสเปรสโซ่ถูกไหม ประเด็นก็คือว่า ในอนาคตอ่ะ เอา patch ล่าสุดที่กำลังจะถึงนี้เลยนะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมอีกประมาณ สิบ วันเนี่ย ก็ยังไม่ได้เห็นประกาศข่าวรายละเอียดนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ตัวอัปเดตออกมาแล้วว่าจะมี candy วิเศษเข้ามาอีก สาม ตัวเนี่ย ก็ เราก็ยังไม่ควรจะไปอัพตัวที่
บอกแล้วไงว่าไม่ชอบอะไรที่น่ารำคาญ
มี candy วิเศษในปัจจุบันมากเกินไปนะครับ ให้อัพไว้สักประมาณเลเวลสิบ ก็พอจะใช้งานได้จริงแล้ว ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะ เริ่มดองผลึกน้ำตาล กับพวกชิ้นส่วนจิตวิญญาณทั้งระดับ common นะครับ แบบ rare แล้วก็ตัว epic ที่ใช้ในการอัพ candy ขั้นแรกสุดนะเลเวลหนึ่งเตรียมเอาไว้เลย เพราะว่าก็คือเตรียมตัวรับว่า ตัว candy วิเศษของตัวใหม่ๆนะ อาจจะดีกว่าตัวเก่าก็เป็นได้ ก็โดยสรุปแล้วทฤษฎีคาดเดาอนาคตของผม มันก็จะเป็นการมองไปถึงภาพรวมของ คุกกี้รันคิงดอม ในอนาคตใน phase ต่อๆไปนะครับ ใน patch ต่อๆไป อาจจะเป็น หนึ่ง เดือนข้างหน้า หนึ่ง ปีข้างหน้าทั้งหมด ก็มันก็จะเริ่มจาก การดองพวกเพชร พวก mileage นะครับ พวกชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆนะครับ เตรียมการเอาไว้ เพื่อที่ว่าพอตัวใหม่เข้ามาถ้ามันเก่งจริงๆนะ ก็เราสามารถผลักดันผลักดันพลังมันขึ้นไปได้สูงมากพอ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่า Arena นั้นปัจจุบันนี้ meta เปลี่ยนไวมากๆเลยนะครับ บาง meta นะอยู่แค่อาทิตย์เดียวอยู่ สอง อาทิตย์ บางทีก็ ไม่ถึงเดือนอย่างเงี้ย มันก็เปลี่ยนอีกแล้ว ทั้งตัวคุกกี้พอ candy พิเศษเข้ามาก็อาจจะเปลี่ยนตัวที่เก่งอีก และนี่ก็คือทฤษฎีทั้งหมดที่ผมคิดและนำปรับใช้จริง เพื่อใช้ในการเอาชีวิตรอดนะครับ ในการไต่ rank arena สุดโหดนะปัจจุบันนี้นะ ที่ถึงแม้ผมจะเปลี่ยนมาเล่นเป็นสายเติมน้อยแล้วก็ตาม ก็ยังสามารถคงอยู่ใน arena ได้นะครับ ด้วยการปรับทีม แล้วก็ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนะ เนี่ยแม้จะมีแม้จะมีทีมที่ไม่ได้มีดาวสูงมากนะครับ แต่ว่าการเน้นใช้ทีมแก้ทางให้ถูกจังหวะนะ ก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ จึงอยากให้เพื่อนๆนำไปลองใช้ดูนะครับ วิเคราะห์ พยายามอย่าโฟกัสไปที่ตัวปัจจุบันเพียงอย่างเดียว มองให้เห็นถึงอนาคตไกลๆนะ อย่างเอาง่ายๆก็คือตัวทีม summon ผมเนี่ย ก็เกิดจากการคิดล่วงหน้านะ ตั้งแต่ตอนก่อนที่ patch ของหอยนางรมกับ patch ของคันช็อกโกชิปจะเข้ามา เมื่อผมรู้ว่าจะมีตัวที่เป็น summon เข้ามานะ ก็เลยเตรียมทรัพยากรสำหรับปั้นทีมที่เป็น summon เตรียมเอาไว้ แล้วก็จนกำเนิดเป็นทีม summon ที่ใช้งานได้จริงในปัจจุบันแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็คือทฤษฎีส่วนตัวที่ผมใช้และประสบความสำเร็จ ก็ขอจบช่วง PICz มโนเลื่อยเปื่อยแต่เพียงเท่านี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ